สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมงานไม้ป่าสีดำนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก็จะได้ลูกดอกไปหนึ่งลูกนะครับ ยางหนึ่งชุดนะครับท่อพร้อมสาย พี อี ขนาดหนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับชุดราง เค วัน นะครับ ราง เค วัน ก็จะมีรูรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ เนี่ยครับ ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนะครับ รูข้างล่างเป็นรูเชือกนะครับเวลายิงออกไปเชือกมันจะออกมาข้างหน้านะครับไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกดอกไม่ดีดกลับหรือว่าลูกดอกไม่ขาดทิ้งแน่นอนนะครับ ระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับใช้ไป สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับถ้ามีปัญหานะครับส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับห้ามแกะห้ามแงะห้ามแคะนะครับห้ามให้มีรอยบุบรอยรอยตอกนะครับส่งกลับมาเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับถ้าซ่อมไม่ได้นะครับถ้าซ่อมได้เราก็จะซ่อมให้นะครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานเลยครับ นะครับระบบไกเราออกแบบมาแข็งแรงทนทานนะครับเราจึงกล้ารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ครับ เป็นระบบเซฟนกนะครับ สีดำนะครับตัวนี้เป็นงานไม้ป่าทำสีนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบกันครับ
ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับเชือกไม่มีที่ติดนะครับเวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับเวลาเรายิงออกมานะครับลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับมันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ นะครับแล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับมันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับมันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับมันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ แล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นะครับ นี่ครับ เชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับ เชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับ เชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับ ลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนดำนะครับ ตัวงานไม้ป่านะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ได้ไปครบชุดแบบนี้พร้อมยิงนะครับ ประกบคู่กับชุดรางเควันนะครับ ชุดรางเควันก็จะมีรูนะครับ สาย พี อี จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกก็จะวิ่งล่องข้างบนปกตินะครับ เป็นงานทำสีดำนะครับ มาทดสอบความแม่นยำนะครับเป้าเป็นขวดโออิชินะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ตรงนี้ตรงวงตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูการยิงท่านอนเหมือนยิงปลานะครับ สักสิบเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณสิบเอ็ด เก้านะครับ มาดูครับ นอนขวดไว้เหมือนยิงปลาเลยนะครับ นี่ครับ รูเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไหนล่ะ อืมขวดหันระยะทางนี้เนี่ยครับ เข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปลาก็ไม่รอดนะครับ ยังไงก็ไม่รอดครับ ถือว่าแม่นยำใช้ได้นะครับ ตัวรางเควันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดสีดำนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับ เงาๆครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ